ของหวานไทยก็ฮิตไกลถึงเวียดนาม จากของกินบ้านๆในเมืองไทยก็กลายเป็นของกินยอดฮิต ที่คนเวียดนามนั้นแห่กินเพียบ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment ใครอยากดูคลิปยาวแบบไม่มีโฆษณาคั่น แอดขอแนะนำโปรแรง YouTube Premium เริ่มต้นแค่หลักสิบก็ดูเพลินได้แบบไม่มีโฆษณาคั่น ต่ออายุเมลเดิมได้มีแอดมินคอยให้บริการ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่บอกว่ามาจากช่อง C Comment สนใจติดต่อไปที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลย สวัสดีครับทุกคน ของหวานไทยเนี่ยก็มาแรงในเวียดนามเลยนะครับ จากของกินบ้านๆที่เราคุ้นเคยอย่างลอดช่อง ข้าวเหนียวมะม่วง ชาไทยเนี่ยก็กลายเป็นของยอดฮิต ที่คนเวียดนามเนี่ยแห่กินกันเพียบ ร้าน Oh My God ไทยหรือว่า โอ เอ็ม จี ไทยในฮานอยเนี่ยก็โด่งดังสุดๆ เพราะว่าขายของหวานไทยแบบฟิวชั่น ในราคาน่ารักเริ่มต้นเพียงแค่ สี่หมื่น ดอง หรือว่า ห้าสิบ บาท และก็มีเมนูให้เลือกเยอะมาก อย่างเช่นชาไทย ชาเขียว น้ำมะพร้าว ที่สามารถใส่ท็อปปิ้งไทยเพิ่มได้นะครับ อย่างเช่น ชาไทยใส่ชีส ใส่ทับทิมกรอบ ใส่ลอดช่อง ใส่เต้าฮวย ใส่วุ้นมะพร้าว และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีอีกหลายเมนูที่น่าสนใจ แล้วก็ขายดีมากเลยนะครับ อย่างเช่นเค้กฝอยทอง ไอติมมะพร้าว น้ำลำไย ข้าวเหนียวมะม่วง โดนัทไทย แล้วก็ครัวซองหลากหลายหน้า นอกจากนี้เนี่ยร้านเองก็ยังขายอาหารไทยด้วยนะครับ เมนูขายดีของเขาเนี่ยก็เช่นผัดไทย มาม่าต้มยำกุ้ง และก็แกงเขียวหวาน เรียกได้ว่าร้านนี้เนี่ยจัดเต็มแบบสุดๆเลยนะครับ แล้วก็น่าจะมีหลายสาขาด้วย แน่นอนว่าทำถึงมาก คนเวียดนามเนี่ยก็ชอบมากเช่นเดียวกัน แล้วก็ให้คะแนนร้านนี้เนี่ยมากถึง สี่จุดเจ็ด เต็ม ห้า คะแนนเลยนะ และก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจมากเลยนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่อาหารไทยเท่านั้น แต่ว่าของหวานไทยเนี่ยก็เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นในต่างประเทศแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันดีกว่านะครับ ว่าเขานั้นจะคิดกันอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์แรกก็มาชื่นชมร้านเลยนะครับ เค้กที่นี่อร่อยมากเลยอ่ะ ฉันชอบครัวซอง tropical กับโดนัทสตรอเบอรี่ที่สุดเลย ชาวเวียดนามท่านต่อมาเหมือนว่าเขาเนี่ยน่าจะเพิ่งเห็นรีวิวนะครับ ร้านนี้อยู่ใกล้บ้านของฉันเลยอ่ะ แต่ทำไมเพิ่งรู้วันนี้เองล่ะเนี่ย พรุ่งนี้ต้องไปกินบ้างแล้ว คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็มาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างนะครับ ชาไทยร้านนี้ราคา สี่หมื่น ดอง หรือว่า ห้าสิบ บาท แต่ว่าแก้วเล็กไปหน่อยนะ แต่อีกแก้วเนี่ยราคา สามหมื่นเก้าพัน ดอง แต่ก็ไม่เคยเห็นน้ำแบบนี้มาก่อนเลย วันที่ฉันไปกับเพื่อนก็เห็นว่าเมนูราคาสูงใช้ได้เลย ไอศครีมน่ะราคา แปดหมื่น ดอง แต่ว่าแก้วเล็กไปหน่อย ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับ ฉันกินข้าวนอกบ้านตลอดเวลาเลยอะ แต่ฉันไม่เคยเห็นร้านนี้มาก่อน พลาดไปได้ยังไง ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็มาอวยเลยนะครับ โดนัทที่เนี่ยน่าจะเป็นอันดับหนึ่งในฮานอยเลย ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็มาแซวเลยนะครับ ฉันฟังมาทั้งคลิปอะอยู่ดีๆก็ได้ยินประโยคที่ว่าเขาใช้ลำไยไทยล้วนๆเลยอะก็เลยไม่อยากจะลองอีกแล้วเนี่ย ฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาก็มาพูดถึงเรื่องลำไยด้วยนะครับ ฉันขอถามหน่อยได้ไหมอะว่าลำไยไทยเนี่ยรสชาติมันต่างจากลำไยเวียดนามยังไงหรอ แล้วแน่ใจหรอว่าลำไยอะมาจากไทยจริง ลำไยของเขาสดอยู่ไหมอะแล้วทำไมไม่อุดหนุนสินค้าเกษตรของเวียดนามบ้าง ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ตะลึงเลยนะครับว่าร้านเนี้ยก็ขายฝอยทองด้วย เพิ่งเคยเห็นคนที่ขายฝอยทองเนี่ยแหละ อยากจะกินจากไทยแลนด์มานานแล้วอ่ะ แต่ก็ไม่เคยเห็นมีใครขายเลย ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มาเสริม ใช่แล้วแหละ เค้กมะพร้าวกับชาสามชีสร้านเนี้ยอร่อยมากเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ เข้าซอย สี่สิบหก ซี ไปกินร้านเฝอห้องซางอร่อยๆตลอดเลย แต่ก็ไม่ทันสังเกตเห็นร้านนี้ที่อยู่ติดกันด้วย พรุ่งนี้น่ะต้องไปลองซะแล้ว ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็มาแซวร้านเลยนะครับ ปัญหาเดียวก็คือมันใช้เวลานานไปหน่อยเนี่ย หลังจากนั้นเองเนี่ยชาวเวียดนามท่านเดิมก็ได้มาเสริมนะครับ วันนั้นฉันกับเพื่อนสั่งชาไทยไปหนึ่งแก้ว ชาผลไม้เบอร์รี่อีกหนึ่งแก้ว ไอศครีมกะทิอีกหนึ่งแก้ว แล้วก็เค้กอีกนิดหน่อย ชาไทยที่เนี่ยอร่อยมากเลยนะ แต่ว่าชาผลไม้กับไอศครีมอ่ะไม่ค่อยถูกใจฉันเท่าไหร่ แต่เค้กอ่ะก็สดใหม่ทุกวัน โดยรวมก็น่าพอใจทีเดียว คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริม ทุกครั้งที่ฉันมาที่นี่ไอศครีมแล้วก็เค้กจะหมดเกลี้ยงตลอด แต่ว่าฉันน่ะก็ไม่เคยเห็นชาเขียวในร้านนี้มากนักเท่าไหร่ ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับ ชากับข้าวเหนียวมะม่วงร้านเนี้ยอร่อยมากเลย กินแล้วก็ติดใจมาก ไม่ไปกินร้านอื่นเลย คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ใช่แล้วฉันก็กินขนมหวานนี่บ่อยๆเหมือนกัน แล้วก็ยอมรับเลยว่ามันดีจริงๆชาวเวียดนามท่านต่อมาก็เห็นด้วยเช่นเดียวกัน ฉันซื้อชาไข่มุกไทยร้านนี้มาหลายรอบแล้วว่า ไข่มุกหนึบแล้วก็อร่อยมากเลย ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับ ฉันก็ชอบกินไอติมข้าวเหนียวของไทยเหมือนกัน แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงของเขาเนี่ยดีที่สุด ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ฉันก็กินโดนัทบิสคอฟแล้วอร่อยมากเลย แล้วมาที่นี่ทีไรเนี่ยก็ชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงทุกทีเลย ฮ่าฮ่า ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็มาเสริมนะครับ โดนัทมะนาวที่เนี่ยก็อร่อยมากเลยนะ ฉันชอบชามะนาวชีสด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ตอนนี้กระแสกำลังมาแล้วสินะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ขอบ่นเล็กน้อยนะครับ เค้กฝอยทองอันเนี้ยอร่อยมากนะ แต่ปัญหาเลยก็คือขนมเขาหมดไวมากเลยอ่ะ ก็เลยต้องสั่งล่วงหน้าตลอดก็เลยพลาด บางทีน่ะพลาดมากจนต้องรอสั่งเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไม่ได้ดื่มชาไทยมานานแล้วเนี่ย พอดูคลิปนี้แล้วเนี่ยอยากจะซื้อมาลองบ้างเลย คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับ ร้านนี้เนี่ยนอกจากจะมีเค้กอร่อยๆแล้วเนี่ยอาหารและเครื่องดื่มก็อร่อยมากๆเลยนะ ฉันก็หวังว่ามันจะมีคนรู้จักร้านนี้เยอะๆนะ คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านสุดท้ายแล้วนะครับ ฉันเคยไปร้านอาหารมาหลายแห่งแล้ว แต่ว่าที่เนี่ยอาหารมีรสชาติไทยแท้ๆมากที่สุด เหมาะกับรสนิยมของฉันมากเลย และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย